อ่ะ ขอยกขึ้นมาอีกสักเพลงนะฮะก่อนที่น้ำจะมานะฮะ มาแล้วนะฮะ เป็นน้ำของตุ้ยเองเลยนะฮะ ขอบคุณครับ พี่โอก็เดินมาแล้วฮะขอบคุณมากนะฮะขอบคุณครับ เอาลองได้เชิญกันนะเพลงพี่ชายผมเองนะฮะ เชิญได้เชิญนะดังๆนะเนาะ
วัน นั้นฉันไม่เคยได้ถาม ว่าใจฉันมันคิดกับเธอเช่นไร เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน ฉันเลยถามหัวใจฉันดู ก็เลยรู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆถึงที่อยากบอกเหลือเกิน วัน นี้คงจะยังไม่สาย ที่จะใช้เวลาบอกเธอทุกคำ ฉันหวังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องทุกอย่าง นับจากนี้ฉันจะทำเพื่อเธอ เพราะฉันทำ ใจรักใคร ก็ได้รู้ ที่มันตอบกลับมาว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆถึงที่อยากบอกเหลือเกิน
<laughs> เพราะฉันถามนะโอเค ขอเล่นแบบพี่บอยบ้างนะ ย่อย่อ
พอฉันถามว่าใจ รักใคร ก็เลยรู้ที่เธอตอบกลับมา ว่าใจ ที่รัก รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจ มันรักเธอกว่าใคร มันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักนี้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน นะ Yeah. ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน นะ ทั้งที่อยากบอกรักเธอ ทั้งที่อยากบอกรักเธอ
โอ้ยขนาดลดคีย์แล้วนะนี่ ฮะ ดีใจฮะที่ร้องเพลงพี่บอยได้แล้วนะฮะ เหลือไปดูเนื้อ2 ทีเองนะวันนี้ ฮะ <laughs> บอกนินทาผม ฮะ วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะพี่ ขอ แม่ผิดงานแล้ว ขอเพลงมนต์สิทธิ์คำสร้อย เห็นผมถ่ายรูปด้วยหน่อยนึกว่าผมร้องเพลงเขาได้เหรอ แก้วตา อ่ะเดี๋ยวดูนะท่อนนี้รับรองฮาพี่ แก้วตา หันมาพี่จิ้มตาบอด <laughs> เล่นนะเล่นหลายทีแล้วรับรองฮาแน่นี่นะฮะ อะไรนะแม่ รักคุณเข้าแล้ว แม่อ๋อแม่จะร้องเหรอฮะ <laughs> นี่แซวเรื่องใหญ่เลยนะ